เอาละสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้เราก็มีวันใน map 99 ขึ้นนะครับโนบอกหาคนเล่นด้วยฮะหาคนเล่นด้วย สร้างเลยสร้างเลยสร้างเลย ผมจะไปคนเดียว See you again คลิปนี้เราจะมาทำภารกิจอัพกองไฟให้ถึงเวล 6 ภายในที่ผมตั้งไว้ 6 วันนะ เพราะว่าเลขมันสวยดี ผมจะไม่กด control lock แล้วนะ กดทีไรนี่ โอ้โห เมาส์ล็อกตลอด แล้วก็แก้ไม่เป็นด้วย เดี๋ยวต้องไปหาใน YouTube หน่อยละว่าเขาแก้กันยังไงครับตรงนี้เราก็ตัดไม้ไปใส่ฟืนเฮ้ยไม่ใช่ ตัดฟืนไปใส่ไม้เอ้ยไม่ใช่ ตัดไม้ไปใส่กองไฟเราอยู่ไหนเอ่ยเมื่อกี้มันจะอยู่ทางนี้นะครับเอาเป็นว่าเราอัพให้ถึงเวล 3 เกือบเวล 4 ก่อนนะ แล้วเราค่อยทำภารกิจอื่นกันต่อ ว่าตอนนี้ผมชักจะเหนียวตัวมากยังไม่ได้อาบน้ำเพราะเพิ่งกลับจากที่ทำงานร้อยวันพันปีรักนี้ไม่เปลี่ยนแปลงร้อยเธอตำแหน่งทำงาน วันนี้มาเพลงลูกทุ่งบ้างนะครับ ไปบานเกยตื้นบ่อยแล้ว มันตื้นเขินเกินไปไปครับ ตัดก่อนวันแรกผมก็จะตัดแบบนี้ก่อน ยังไม่ออกฟาร์มนะครับ เพราะว่ากระเป๋ายังไม่พอตัดก่อนแล้วค่อยไปล่ากระต่าย วันแรกนี่ไม่ต้องกลัวอะไรเท่าไหร่นะครับวันนี้ก็ไหนนานที่ไม่เพราะว่ากวางมันจะไม่ล่าเราเท่าไหร่เอาครับล่ากระต่ายกันพวงมันอยู่ตรงนี้โอเคอุ้ยโชคดีโชคดีมากไว้ตรงนี้ก่อนโอเคครั้งนี้ผมก็ไปฟาร์มได้อย่างสบายใจเย้ากลางคืนกำลังจะมานะครับแต่ว่าเราอย่ากลัวไปกลางคืนทำอะไรเราไม่ได้มันยังไม่ล่าครับแต่ตานี้เหมือนจะโชคไม่ดีแปลกๆเพราะว่าเห็นแต่เสกเหล็กนะครับไม่เห็นเชื้อเพลิงเลยแต่ก็ไม่เป็นไรฮะเหมือนว่าให้เห็นเชื้อเพลิงก็ดีไปแบบผมว่าปิดเสียงดีไหมเนี่ยปิดเสียงเอฟเฟกต์มันอะมันจะได้ไม่รุ้นเท่าไหร่โอ้โหกล่องใหญ่ซะด้วยโชคดีเป็นบ้าว้าวโอเคตรงนี้ไม่น่ามีอะไรไปกันต่อรอบ map ไปครับน่าจะนั่นอยู่อันนี้ล่ะมีแต่ปุ่มบริเฮ้ยไม่ใช่กินเก็บทำไมมานะครับวิ่งผ่านหน้ามาไปนี่ตรงที่เดิมนี่มาแต่ว่าผมขอลัดล็อกแถวนี้ก่อนเผื่อจะเจออะไรเจอหมาหุ้ยหมาเยอะจัดตรงนี้ล่ะตรงนี้มีไหมขอสักก้อนก้อนก็ได้หนึ่งก้อนจริงๆด้วยตรงนี้ก็มีหมานะครับระวังนะเรามองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่วิสัยทัศน์ตอนกลางคืนอุ้ยแต่ว่าเจอกล่องแดงนะครับแต่ผมต้องการเกราะคู่ในก็ไม่เอานะครับต้องการเท่าไหร่เว้ยโชคดีจัดโชคดีมากเลยต้องการคู่ในก็มาจริงด้วยโอ้ไงครับเนี่ย <laughs> อ๋อเดี๋ยวเราค่อยมาทางนี้ต่อนะครับเมื่อกี้ตรงนี้ผมไม่เห็นนะตีนกระต่ายนะครับที่จริงอยากได้กรอบแบบอื่นเอ้ยตีนกระต่ายตีนกระต่ายเอ้ตีนกระต่ายแลกครับแลกแลกโอ้ขอบใจลายไปแล้วจ้าฟาร์มมันดอครับประตูเกมนี้เราจะไม่โจมตีมอนนะครับเพราะว่าเรามาทำภารกิจไอ้นี่เท่านั้นก็คือการอัพกองเพลิงนะไปถึงโอ้ยโชคดีมากเลยแต่อย่าตุยละกันชอบตุยบ่อยอ่ะผมอ่ะ ชอบไปพลาดให้ไอ้พวกเนี้ยสี่ขาห้าขาแถวนี้ ตรงนี้ไม่มีอะไรเลยครับ เว้นไอ้นี่แล้วก็ไปกันต่อครับ ล่ากันต่อเลยตรงนี้นี่ก็ไม่มีครับ อุ้ยถังน้ำมันโชคดีจัดๆมีหมาป่า werewolf อยู่ตรงนั้นนะผมไม่ไปครับ เราลัดเลาะไปแถวนี้เลย werewolf เยอะจัดไม่เป็นไรครับ เราลัดเลาะเอาอย่าไปเชิญหน้าตรงเชิญหน้าตรงไม่ได้เราจะพ่ายแพ้ตรงนี้ล่ะไม่มีอะไรอุ้ยแต่ว่าตรงนี้มีขึ้นครับขึ้นครับขึ้นครับขึ้นโอเคมีอะไรไหมว้าวต้องการพอดีเลยน้องหนูเป็นเวล4เรียบร้อยเหลืออีกนิดนึงโอ้เอาครับเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเรานั่นไงต้องไปเอาไม้เอาแผนที่โอ้ ออกมาแบบ <laughs> โคตรไม่คุ้มเลยอะไรกันครับเนี่ยเดี๋ยวไปคราฟแผนที่ก่อนนะครับอย่าเพิ่งใช้อย่าเพิ่งใช้เปิงโอ้โหได้แค่นี้อ่ะโอเคไม่เป็นไรเจอหนักเกินกวางโอ้โหตกใจผ่านผ้าผ่าสเปรด <coughs> โอ้รู้เหมือนจะไม่โชคดีอย่างที่คิดนะครับโชคร้ายโอเคครับแผนที่ก่อนที่เหลือไม่จำเป็นนะครับเพราะว่าเราแค่จะล่าสมบัติเท่านั้นไม่ใช่กล่องน้ำมันคุณสมบัติบ้าเลยเราจะไปทางนี้กันนะครับทางตรงแต่ว่าผมขอตัดไม้โอเคแต่ว่าตอนนี้อาหารแทบจะไม่เหลือแล้วครับ <coughs> งั้นเจ้ากระต่ายมาเติมเชื้อเพลิงให้ข้าพเจ้าสักดีๆวันที่3ครับวันที่4เราจะโดนโจมตีนะโอ้โหเพิ่งเวล3เองดูแผนที่ก่อนไปทางนี้แล้วกันหาฟาร์มไปก่อนครับ <coughs> มีอะไรไหมโอ้มีครับมีถ่านหินแล้วก็มีกล่องเปิดกล่องไปก่อนเราจะไม่สู้นะยกเว้นถ้าจำเป็นจริงๆโอ้โหผ้าพันแผลสวยครับก็ลัดเลาะไปตรงนู้นไปตรงนี้แล้วก็ไปตรงนั้นเหมือนจะมีถังน้ำมันอยู่ตรงนั้นนะครับไปอีกทีหนึ่งไปอีกที่หนึ่งมาเจอกล่องอีกแล้วเป็นกล่องไม้มาเยอะจริงๆแถวนี้เนี่ยโอ้เอามาเถอะครับเอามาก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีแต่ก็เอาไว้ก่อนกันเหนียวกันเหนียวปั๊บอู้เจออะไรไม่รู้อู้มีไอ้นี่ด้วยมีกล่องน้ำมันไม่ใช่กล่องน้ำมันว้าว เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาให้หมด เอาเป็นแล้วเราเนี่ยถังน้ำมันไม่น่าได้แล้วโอ้โหเกลือล้วนๆไม่มีอย่างอื่นใจปนเลยแต่ก็ได้อยู่อันนี้โอ้ได้ถังน้ำมันแล้วยังไงต่อเดี๋ยวครับ รอครับขึ้นมาไหมยังกลางคืนจะโดนโจมตีมันไม่มีกล่องสมบัติหรอไม่มีก็ไม่เอาแล้วโอ้แต่เอาได้ ผ้าพันแผลไปก่อนแล้วจื้อตามหลังมาอ๋อคืนที่3อย่างนี้ว่ะผมนึกว่าคืนที่4งั้นยังทันอยู่โอเคเวล5ละงั้นต่อไปก็เราจะฟาร์มที่ไหนต่อผมน่าจะไปทางนี้นะครับเพราะว่ายังไม่เคยไปต้องเอาน้ำมันมาเยอะๆจะไม่ล็อกเมาส์แล้วนะล็อกเมาส์ปุ๊บโอ้โหค้างตลอดค้างแล้วทำอะไรก็ไม่ได้รอก่อนรอมีอุกกาบาตตกนะครับ แบบนี้จะว่าไปผมก็ไม่เคยเล่นช่วยเหล็กทั้ง4คนผ่านนะเดี๋ยวหาโอกาสเล่นดูว่ามันจะผ่านไหมแต่ดูจากหน้าผมก็ยังชิลอยู่นะครับดูสิผ่านไม่ผ่านไม่รู้อะแต่ว่าชิลมากนะไปทางนี้ไม่ใช่ไปทางนี้วะไปทางนี้โอเคไปทางนี้นะครับพรุ่งนี้เช้าเช้าหรือยังโอ้เช้าแล้วไปกันต่อเช้าเช้าเช้ามีอะไรบ้างไม่เจออะไรเลยเจอแต่สังกะสีเจออะไรเนี่ยออกสำรวจทั่วแมปไปเลยครับไปตรงนู้นเลยขอบแมปนู่นต้องการของดีนะเดี๋ยวผมว่าน่าจะได้ธนูมาแทนนะนี่ของดีจัดๆมีแมงป่องด้วยเลาะมาแถวนี้เลยอู้มีอะไรครับเนี่ยผมเลาะไปตามขอบเลยแล้วกันน่าจะทำภารกิจสำเร็จหรือเปล่าไม่รู้ <coughs> มันอยู่ไกลเกินไปมีไหมมีป่ะไม่มีครับไปก่อนนะจ้าเจอหมาป่าตัวนี้ทุกที่เลยคู่กัดผมโอ้โหอย่ามานะจ๊ะมาอย่ามาอย่ามาใกล้ผมเลาะเลาะเลาะโอ้แถวนี้กำดักเยอะมันยังตามมาอีกไหมเนี่ยไม่ตามแล้วอยู่ข้างหน้าเลยออกตีเลยไหมเนี่ยโอ้โหแต่ว่าได้ปืนมาด้วยงั้นใช้เลยละกัน <coughs> โอเคสวยฮะขอเปิดแล้วนี่ว่าให้เป็นไอ้นี่นะมันมีอะไรเนี่ยอู้มีกล่องไอ้นี่ด้วยแต่เดี๋ยวค่อยมานะครับเป็นวันที่5เจออะไรไหมเจอแต่ผ้าพันแผลรู้สึกมาไม่คุ้มเลยเราจะโดนโจมตีนะจ๊ะต้องรีบกลับไวหน่อย <coughs> อย่าตกล่องนะพาแล้วกันไม่งั้นนี่สวยนี่ไงเรียบร้อยผมว่านะน่าจะยังไม่ผ่านวันที่5ไปฟาร์มแถวไหนดี <coughs> จะไปตรงกลางนี่หรอก็ได้อยู่นะลัดล้อไปทางนี้มันต้องเจออะไรแล้วว่าสักอย่างหนึ่งใช่ไหมลากกระต่ายก่อนเดี๋ยวค่อยได้อย่างอื่น <coughs> ฝนเริ่มตกแล้วฝนตกเป็นไรฮะโอเคไปเลยทางนี้ตรงๆเอาไว้สุดขอบแมปเลยลืมกดล็อกเมาส์ไม่ล็อกแล้วนะครับไม่ได้ล็อกปุ๊บโอ้โหนั่นปั๊บ <coughs> ตรงนี้เก็บแล้วตรงนี้ล่ะยังไม่เปิดนะครับโอ้มีด้วยถังน้ำมันข้างล่างนี้ข้างล่างนี้ก็มีแต่ว่าไม่ค่อยคุ้มเมื่อกี้ทำตกไป2อัน <coughs> เป็นไงโอ้โห ไม่สำเร็จแล้วมั้งภารกิจ6วัน <laughs> ไม่น่าสำเร็จแล้ว <coughs> ผมว่านะมันจะขึ้นมาทำไมเนี่ยโอ้มีกล่องทองด้วยโอ้โหออกมาได้5อันเอามาทำไมอยากได้เชื้อเพลิงไม่ได้อยากได้พวกนี้เลยเอาเชื้อเพลิงโอ้เออนี่สิผมเจอบึ้มบึ้มคือลือเลยโอ้เอาอีก <coughs> เปิดก็นานนานนานเกินโอเคไปกลับครับไม่มีอะไรให้ฟาร์มแล้วแถวนี้แต่ว่ามีหงุดหงิดไปแล้วจู <coughs> เจอหมาด้วยหลบครับหลบซิกแซกจะไล่กดข้าพเจ้าหรอฝันไปก่อนเถอะแบ้แบ้กวางงูกวางงูโอ้ยดึกนิดเดียวนิดเดียวจะได้ละงั้นรีบเลยรีบเลยผมไม่เอาอะไรละ <laughs> มาทำ challenge อันนี้เท่านั้นไม่ต้องการอะไรเพิ่มวันที่6มันจะเต็มวันที่6พอดีหรือเปล่าไม่รู้นะถ้าเต็มพอดีก็ดีดีเหมือนกัน <coughs> โอ้หอกอยู่ไหนจูไหนจ้าอยู่ไหนจ้าโอ้นี่ด้วยโอเคโขกก่อนโขกก่อนโอเควันที่ จะเต็มแล้ววันที่6แล้วภารกิจเราจะสำเร็จแล้วจ้า เหลือเท่าไหร่อุ้ยอีกไม่กี่อันเลยงั้นก็เอ้ยไม่ใช่ผมจะไปหาทางนี้เลยเร็ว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 เข้าป่าเข้าป่าโอ้ยติดต้นไม้วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่าฉันเจอนกตัวหนึ่งต้องจับกระสอบนี่สอบนี้ใช่ไหม วางไม่ได้ไม่ใช่บ้านเราแล้วมีอะไรบ้างครับเนี่ยรู้งี้ตัดไม้ใส่เลยดีกว่า <laughs> 80 อันแล้วมีอะไรไหมโอ้ เกลือล้วนๆมีนี่ด้วยเดี๋ยวมานอนเราไหมครับเชื้อเพลิงจ่าเชื้อเพลิงอยู่ไหนขอถังน้ำมันสักถังนึงอ่ะโอ้โห ไม่มีเลยโอ้ยนี่ไง มีโอ้มีอะไรด้วยเนี่ยขวานเอาให้ขวานดีด้วยเข้ามาในป่าลงดิบสัสๆเจอแมงป่องมันซุ่มเงียบอยู่ตรงนั้นผมต้องถอยออกมาโอ้โหแล้วพวกลัทธินี่ก็เยอะจัดเลยมันลุ่มล่ามอยู่แถวนั้นแต่ผมไม่ยุ่งด้วยครับโอ้ผมหิวผมต้องหาอะไรกินอย่างเช่นองุ่นครับมีวิตามินซีและ E ไปแล้วจ้าเต็มแล้วเต็มแล้วโอ้เรียบร้อยอะโอเคในที่สุดก็เต็มวันที่6นะครับวันที่6พอดีเลยโอ้โหภารกิจนี้ถือว่าสำเร็จมันอยู่ที่ไหนสักแห่งอยากอยู่ที่ไหนก็อยู่เลย <laughs> โอเคท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับอันนี้ก็วางไปเพราะว่ากำลังจะออกเกมละเพราะภารกิจเราวันนี้คือมาเพื่อไอ้นี่เท่านั้นเหมือนผมหิวนะผมกำลังจะตุยแต่ว่าช่างมันว่าผมทำภารกิจสำเร็จแล้วโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม See you again แล้วเจอกันบ๊ายบายครับผม